สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Demon's Souls Platinum Trophy Walkthrough นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยกันถึงการเตรียมตัวก่อนที่จะไปจบเกมกันนะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้อง manipulate character tendency ของเราให้เป็น Pure White และ Pure Black ก่อนนะครับ Character tendency ของเราตอนนี้ ถ้าเกิดตามผมมาตลอด ผมจะได้ toward white นะครับ ก็คือเกือบๆจะ white แล้วล่ะ น่าจะขาดการฆ่าแฟนทอมอีกตัวหนึ่ง ถามว่าได้มาจากอะไรบ้าง ก็จะได้มาจากการฆ่าตัว Black Phantom ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะเหลืออีกโลกหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำ ก็คือโลกหนึ่งนะฮะ ไป ตัวโลกหนึ่งที่เราจะมาฆ่าก็คือ Executioner นะครับ โดยที่เราจะต้องทำโลกเราให้ดำก่อน ซึ่งตอนนี้ของผมอยู่ตรงกลางเนอะ ผมจะต้องตายสัก 3-4 รอบโดยประมาณ ไป เริ่มตายกันเลย ผมจะตายทั้งตรงนี้นะฮะ ก็คือเดินมาแล้วก็ทะลุเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มาโดดตึกตรงนี้นะฮะ ไป เราโดดก่อนสัก3รอบแล้วเราดูกันว่าได้ไหมนะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าโลกพวก3โลก4อะไรแบบนี้ครับ เพื่อนๆได้ทำไว้แล้วอ่ะ เราก็มาโดดตึกตอนฆ่าบอสตรงนี้ได้เลยนะฮะ ผมจะไปที่เพียวแบล็กเลยเนาะ เพราะตรงนี้เพียวไว้เราไม่มีอะไรละ ฮึบ 3ทีนะทีนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวของอีเวนต์โลกดำโลกขาว อันนี้ให้จบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วผมจะพาไปเอาตัว Primal Evil กัน ฮึบฮึบฮึบเรากลับบ้านก่อน ฮึบ ไป Nexus เลย ทีนี้ตัวของโลกหนึ่ง เราจะมีอยู่2อย่างนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือ ฆ่าตัว Black Phantom แล้วก็อย่างที่2คือฆ่าตัว Primal Evil นะฮะ มันจะเป็นทางเลือก2ทางครับ ระหว่างที่เราจะไปตี Primal Evil และ Backtrack กับฆ่า Miralda ก่อน แล้วก็วิ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวผมไปทางนี้เอาแล้วกัน น่าจะโอเคเหมือนกัน เราไปฆ่า Miralda กันก่อนเลยนะฮะ ระวังพวก Black Phantom พวกนี้ด้วยนะ อย่าลืมว่ามันโหดขึ้นแล้วนะฮะ เก็บของ เก็บของ จะอยู่ที่เก่าเวลาเดิมเลยนะฮะ ฮึบฮึบฮึบ มา มีแก๊งตรงนี้อีก เนี่ย damage มันจะค่อนข้างแรงแล้วนะ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะฮะ ฮึบ กินเลือดสักที เราต้องฆ่ามันด้วยตัวเองนะครับ ไม่งั้น มันจะไม่ได้เพิ่ม Character Tendency ให้เราเนอะ นี่ คราวนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะ ตอนแรกมันอยู่ด้านขวาใช่ไหม ปึ๊บ จิ้มซะ นี่ ดูจากเลือดก็พอจะรู้ว่ามันโหดขึ้นนะฮะ นี่นะ มานี่ ปึ๊บ เอ้ย ไอ้นี่จะหมดเอา ปึ๊บ จิ้มซะ เนี่ยครับ Character Tendency เราจะกลายเป็นสีขาวแล้วเนาะ แล้วก็ได้ Guillotine Axe ทีนี้เราไปฆ่า Primal Evil กัน ป่ะ ฮึบฮึบ วิ่งฝ่าจุดเดิมๆกัน มีหมา เคลียร์หมาก่อน เสร็จแล้วไปเคลียร์3ตัวข้างบน โอ้ย โอเค เราวิ่งขึ้นมาทางนี้นะฮะ คราวนี้ต้องระวังพี่อ้วนตัวแดงด้วย ฮึบฮึบ โอเค นี่นะครับ ตัว Primal Demon จะอยู่ตรงนี้นะ เราก็มาฆ่ามันซะ โอเค สำหรับโลกดำของ โลกหนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็วาร์ปกลับได้เลย ฮึบ วาร์ปกลับไป ด้วยความที่ โลกเราเป็นโลกขาว character เราเป็นขาวล้วนแล้วนะครับ เราจะไปคุยกับ ตัวของMemorandum ที่ เป็นคนให้เราเริ่มอัพเลเวลอะครับ เพื่อที่จะเอาแหวน Airline Ring มานะ ฮึบๆเดี๋ยวผมเก็บ Colorless Demon Soul ด้วย ไปคุยกับเขากันฮะ เพื่อเอาแหวนกัน ฮึบ
Have you
มา Accept the Mission
the old one?
แล้วก็ คุยกับเขาอีกรอบนะฮะ
Take this.
เราจะได้ Airline Ring หลังจากนี้ เราจะเปลี่ยน Character Tendency ของเราให้เป็นสีดำกันนะครับ วิธีทำมีอยู่ 2-3 แบบนะฮะ อย่างแรกเลยวิธีที่ส่วนใหญ่ผมจะทำคือวิ่งฆ่า NPC มาเราจะเริ่มฆ่า NPC กันเลยนะ ซึ่งตัวที่ผมฆ่าจะเป็นตัวที่ ไม่ใช่ตัวหลักก่อนนะฮะ ถามว่าไม่ใช่ตัวหลักคืออะไร คือตัวที่มันจะอัพเวทให้เรา คุยเพื่อเนื้อเรื่องอย่างตัวเนี้ยอย่าพึ่ง ให้เราฆ่า นี่คนเนี้ย ฆ่าเลย แล้วโลกเราก็จะเริ่มตัว character เราก็จะเริ่มชั่วร้ายขึ้นนะครับ แต่ยูเรียเรายังไม่ฆ่านะ เราจะไม่ฆ่า 2-3 คนนี้ ฆ่าคนนี้ โอเค แล้วก็ฆ่าพี่อุมบาซ่า 2 คน นี่พี่ผู้หญิงคนนี้ ยังไม่ฆ่านี้นะฮะ เออร์เบน เราจะฆ่าคนนี้ก่อน แล้วเราก็ยังไม่ฆ่าปัชนะ นี่เราจะกลับมาเป็น normal แล้วใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นผมจะเริ่มไล่ฆ่าพวกตัวพ่อค้าตามแอค ก็เราจะไปเริ่มฆ่าจากโลก2ก่อนเลย พวกตัวพวกนี้จะมีของให้ด้วยนะครับ บางตัว ฮึบฮึบไปฆ่าโลก2กัน ไปที่ Smithing Ground ฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากฆ่า NPC ให้เรา invade เอาก็ได้นะครับ นี่ เราจะเริ่มไล่ฆ่าทุกตัวนะ นี่กลับมาดำละ ฮึบ พอเราดำปุ๊บ ให้เรากลับไปที่ Nexus นะครับ มันจะเริ่มให้เรา มันจะมี NPC ตัวหนึ่งขึ้นมา อยู่ตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปแป๊บหนึ่ง ให้เราคุยกับเขานะครับ นี่คือคนนี้
I can perhaps a slayer You will be a
No one. I want you will be. Do we have a reason?
แล้วเราก็เริ่ม
Excellent.
รับข้อมูลเขามานะฮะ
What's wrong? I granted you a simple Saint Urbain and his misguided.
Kill Saint
ไปฆ่าเออร์เบน แล้วเราก็จะเริ่มไล่ฆ่าคนกัน ฮึบ ทีนี้ก่อนที่จะ ฆ่า
Oh, is that? Do you have further?
ลองเช็คก่อนนะครับว่าเราซื้อของทุกอย่างที่เราต้องการจากเขาแล้วหรือยัง ซึ่งจะมี Recovery เนี่ยที่จะได้ Colorless Demon Soul เนี่ย ก็ให้ซื้อมาก่อนด้วยนะครับ หรือแบบ Storm Demon Soul ที่เราไม่ใช้ชัวร์ๆอะไรแบบนี้ ให้ set up ตัวของเวทของเราให้เสร็จก่อนที่เราจะเริ่มฆ่าคนนะฮะ เพราะว่ามันจะหายไปเลยเนอะจนกว่าจะ Pay to ใหม่แต่ผมจะไม่ได้ซื้อเนอะ
Yes, I certainly that you
เพราะ ฉะนั้นเราจะเริ่มเลย เอ๊ะ ผมซื้อ Second Chance ไว้ดี กว่า
Oh, do you have further?
ฮึบ
God Mbassa.
ไป เริ่มฆ่ากันเถอะพอฆ่าเสร็จ เราก็ดูซิมีของให้หรือเปล่า แล้วเราก็วิ่งไปคุยต่อนะฮะ ทุกตัวตรงนี้เราจะต้องฆ่าเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเวทเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนก่อนนะ เรายังไม่ได้อทูนเวทกลับมาเลย ฆ่าไป
Here is your reward.
ฮึบ
Now for your next task. I want you to kill
เราไปฆ่าฟรีกนะ
Excellent.
ซึ่งก่อนที่เราจะฆ่าฟรีก เราจะ attune magic ของเราก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตเราจะไม่สะดวกสบายนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น โซเร เฟรมทอส แล้วก็ Homing Soul Arrow น่าจะใช้ จบได้
Bring me more demons. I patiently await.
เริ่มฆ่าเขาเถอะ ไปฆ่าไปเรื่อยๆนะฮะ ฮึบฮึบฮึบเก็บของแล้วก็ไปรับค่าตัวต่อไปกัน เอ้ย ผิดจุดอีกแล้ว
Here is your reward.
โอเค ไป ได้ของมานะฮะ
Don't I want you to kill Patches the hyena. No reason for pause.
เราจัดการ แพทช์
Excellent.
อีปัดที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ จะซื้อยาก็ซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวผมซื้อยาแป๊บหนึ่ง ซื้อยาก่อน เขาจะมียาให้ค่อนข้างเยอะนะ โอเค ยาเราจะมีประมาณนี้ แคทติ้งผมมีแล้วเนอะ
I'm that good.
ฮึบ เช็คก่อน แคทติ้งมีเรียบร้อย ฆ่าเขากันเถอะ โอ๊ย จะเอาใช่ไหม ตบไปเฉย มานี่ ฆ่าไป เก็บรอเก็บของด้วยนะฮะ พึบ ตีฟริง หลังจากนั้นก็ไปคุยฮะ
Here is your reward.
ฮึบ มาได้ Colorless Demon Soul นะ
Don't I want you to kill
ฮะ แล้วเราก็ฆ่า BR มา ไปฆ่า BR กันเถอะ มันจะเริ่มให้เราฆ่าตัวที่มันจะตอบโต้ได้นะฮะ รอก่อน ยังไม่
What has possessed you?
มาละ
But I'm not frail.
นี่แน่ ฆ่าไป ฮึบ เก็บของ ไป เราก็ไปคุยฮะ จึ๊ดจึ๊ด มาฆ่าเสร็จแล้ว
Here is your reward.
Colorless Demon Soul
Don't look at me with that. I want you to kill Prince Ariona.
เราต้องไปฆ่าอาริโอนานะครับ
Some no reason for poverty. Excellent.
ซึ่งอาริโอนาเนี่ย มันจะตายด้วยตัวเองที่โลก 1-4 เดี๋ยวโลก 1-4 เดี๋ยวเราค่อยทำตอน episode 1-4 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนเนอะ ที่มันจะมีตัวที่เราต้องฟาร์มอีก2ตัวเพื่อทำ Platinum นะครับ กับแหวนอีก2อัน อย่างแรกเลยก็คือเราจะไปที่โลก2นะฮะ เอ้ย โลก4นะฮะ เราจะมาฟาร์มพี่กระดูกแดง ฮึบโดยที่ให้ใส่อันนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวของ Providential Ring ซึ่งการฟาร์มตัวนี้เราต้องการ Pure Blade Stone จากมันนะฮะ โอ้ย มา ให้เก็บวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ Pure Blade Stone นะครับ ซึ่งเราก็ฟาร์มอย่างนี้นะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูสัก 2-3 รอบนะ คึบคึบให้ฟาร์มตัวนี้ครับ วนไป จนกว่าจะได้ Pure Blade Stone เก็บไป ซึ่ง Pure Blade Stone จะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตามที่ขึ้นข้างบนให้เลยนะ อย่างที่2ที่เราต้องฟาร์มก็คือ ตัวของ พี่อ้วน นะครับ โดยที่พี่อ้วนเนี่ยผมจะฟาร์มตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพาไป มาที่22นะครับ เสร็จแล้ววิ่งออกซ้าย มา พอวิ่งมาถึงเราจะเจอพี่อ้วน1ตัว ฆ่าไป แล้วก็เก็บ หลังจากนั้น เราจะโดดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเรารอให้มันลงไปในจุดที่ ไอ้นี่ก่อน เราตายได้กัน โอเค น่าจะตายแล้วล่ะ โอเค ตายเสร็จปุ๊บ เราก็วนนะครับ วนเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ไอเทมหนึ่ง ที่ชื่อว่า Gold Coin นะครับ ฮึบฮึบฮึบ ไป เราจะวนไป ซึ่ง Gold Coin เนี่ย เป็น very rare drop นะฮะ คือหายากมาก เราก็ต้องวนมันไปเรื่อยๆนะครับ ฮึบฮึบ ไป วน โอเค ได้โกคอยแล้วนะครับ มา พอเราได้โกคอยเสร็จปุ๊บ เราจะไปหาสปาร์เกิลกันนะครับ ที่อยู่ที่ โลก4นะ ไป ผมจะเอาของไป trade กับ สปาร์กี้ 3 อย่างนะ ก็คือ Gold Coin Pure Base Stone แล้วก็ Gold Mask นะครับ อีกอันหนึ่ง มา เดี๋ยวเราเตรียมมันก่อน ฮึบ อยู่ในนี้ ฮึบ Gold Coin Pure Base Stone แล้วก็ หน้ากาก Gold Mask นะครับ แล้วเราจะไปแลกกันที่โลก4กัน ผมถอนออกก่อน เดี๋ยวเผลอใช้ กว่าจะฟาร์มหามาได้ ยากลำบากเหลือเกิน ไป ลุยกันเถอะ ไปหาสปาร์กี้กัน ค่อยๆเดินนะฮะ มา เล่นแบบไม่ต้องกลัวอะไร ปึ๊บ ผมเปลี่ยน บัคเลอร์ก่อน โอเค แล้วเราขึ้นไปข้างบน ออกด้าน ซ้าย ปึ๊บ วิ่งมาทางนี้ จะเจอ พี่ดาบหนึ่งคน ขึ้นต่อฮะ เก็บของไป โอ้ย เคลียร์ไปฮะ เสร็จแล้ว เราจะออกมาทางนี้นะ นี่ จะได้ยินเสียงอยู่ ฮึบ วิธีแรกนะครับ เอาของวาง จึ๊บจึ๊บ ผมกดผิดไปละ เอาของวางนะฮะ เป็น drop นะ ฮึบ แล้วเราก็ ล็อกเอาครับ ฮึบฮึบ แล้วของที่เราวางไว้มันก็จะเปลี่ยนเป็นไอเทมนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้ Ring of Longevity มา แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะต้อง drop ก็คือ Gold Coin drop ไป ล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันจะมีอีก2อย่างที่เราสามารถแลก Colorless Demon Soul ได้นะครับ ก็คือ Gold Mask ที่ผมเพิ่งใส่ Storage ไปกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว Talisman of God นะครับ แลกได้1รอบต่อ1ครั้ง 1รอบได้1ครั้ง ต้องพูดคำนี้ ฮึบ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับ สำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะจบเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ EP ต่อไป เราจะไปเตรียมตัวฆ่าตัวบอส 1-4 ทำ quest 4 Ring ให้จบ แล้วก็ ไปเอาแหวนวงสุดท้ายกันนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยเนาะซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกิดทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ